พืชเศรษฐกิจหมุนเวียนก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็พูดถึงเรื่องของแตงโมไปแล้วบอกว่าตอนนี้หลายพื้นที่เนี่ยเขานิยมปลูกแตงโมมากเพราะว่าหลังจากที่ชาวนาเขามีการเก็บเกี่ยวผลผลิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วข้าวนาปีเนี่ยได้เคลียร์พื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วช่วงเวลานี้ช่วงรอยต่อแม้ว่าน้ำจะน้อยแต่เรายังสามารถปลูกพืชได้ก็คือแนะนำเรื่องของการปลูกแตงโมนั่นเองผลปรากฏว่ารายได้ดีค่ะปลูกง่ายผลผลิตเนี่ยแค่2เดือนเนี่ยเก็บเกี่ยวได้เลยสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างงามเลยทีเดียวค่ะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพิจิตรกันหน่อยค่ะที่นั่นเขามีการส่งเสริมในการปลูกพืชหมุนเวียนหรือว่าการปลูกแตงโมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้แหละค่ะในพื้นที่ของอำเภอวังทรายพูนจังหวัดพิจิตรค่ะตอนนี้หลังจากที่เขามีการเก็บเกี่ยวข้าวตามฤดูกาลในการทำนาปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วชาวนาหลายร้อยรายที่อำเภอวังทรายพูนจังหวัดพิจิตรเขาก็เลยหันมาปลูกแตงโมหลากหลายสายพันธุ์ด้วยกันในแปลงนาของตนเองเพราะว่าเขามีพื้นที่ของเขาอยู่แล้วเขาก็จัดสรรในพื้นที่เหล่านี้นี่แหละมาปลูกแตงโมบอกว่าสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีเพราะว่าการปลูกแตงโมเนี่ยอายุการปลูกเขาสั้นไงคะ2เดือนเก็บเกี่ยวได้เลยแล้วก็หลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยยังสามารถบำรุงดินได้อีกด้วยสร้างรายได้ดีให้กับเกษตรกรในช่วงฤดูแล้งเป็นอย่างดีใช้น้ำน้อยด้วยแตงโมเนี่ยปลูกเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้น้ำในปริมาณมากนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการน้ำเยอะใช้ระบบน้ำหยดเนี่ยสามารถปลูกแตงโมได้เลยโดยคุณสำราญจิราพงศ์หนึ่งในชาวนาผู้ปลูกแตงโมที่บ้านหนองหวายหมู่ที่5ตำบลหนองปลาไหลอำเภอวังทรายพูนบอกว่าเขาพลิกพื้นที่นา17ไร่มาปลูกแตงโมทั้งพันธุ์คิมสันเรดพันธุ์ตอร์ปิโดพันธุ์ตอร์ปิโดเนี่ยมันก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาก็คือลูกของเขามันจะยาวแล้วก็เนื้อข้างในจะแดงหวานแล้วก็ลายเขาเนี่ยจะเป็นดำสลับเขียวมันจะมีเอกลักษณ์ของเขาเลยทำให้ขายได้ราคาดีนอกจากนี้ค่ะยังมีพันธุ์ซอนย่าด้วยซึ่งนอกจากพื้นที่เนี้ยเขาบอกว่าพืชสามารถใช้น้ำน้อยเนี่ยเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยเพราะว่าตรงพื้นที่ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะไม่จำเป็นต้องใช้น้ำเยอะใช้ระบบน้ำหยดก็สามารถปลูกพืชได้และที่สำคัญแตงโมเขามีอายุในการปลูกที่สั้นประมาณ2เดือนสามารถตัดผลผลิตไปขายได้เลยและยังได้ผลผลิตต่อไร่ที่สูงด้วยปีนี้เนี่ยอากาศดีก็เลยทำให้ผลผลิตน่ะต่อไร่อยู่ที่ 5-6 ตันต่อไร่โดยมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงไร่เลยแล้วก็ไปขายต่อตามตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองที่จังหวัดเชียงใหม่ราชบุรีนครราชสีมาขอนแก่นมาอุดหนุนกันเพียบออเดอร์เข้ามาอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ค่ะแถวแถบภาคกลางภาคตะวันออกอะไรต่างๆนานามารับซื้อกันเป็นจำนวนมากราคาถ้าคิดเป็นการซื้อแบบยกสวนยกไร่เนี่ยกิโลกรัมละ12บาทตันละ 12,000 บาทด้วยกัน ก็คำนวณไปเพราะว่า 12 คูณกับ 1,000 ก็ตกตันละ 12,000 บาท ก็ทำให้ชาวนาเนี่ยรายได้เฉลี่ยเนี่ยต่อไร่เนี่ย 60,000 ถึง 70,000 บาท ถ้าเรามาหักคำนวณค่าต้นทุนกันแล้ว ผู้สื่อข่าวถามว่าอ้าวแล้วเมื่อได้กำไรเนี่ย 60,000 ถึง 70,000 บาทต่อไร่
อืม
ถ้าต้นทุนของเขาเนี่ยทั้งค่าแรง ค่าน้ำมันเชื้อเพลิง การสูบน้ำค่าปุ๋ยค่ายาก็อยู่ที่ไร่ละ 10,000 บาทแสดงว่าถ้าคนหนึ่งเนี่ยมีไร่อย่างเช่นเกษตรกรชาวนาที่ปลูกเนี่ย 5,000 ไร่คูณไปเลยว่ากำไรเนี่ยไร่ละ 60,000 ถึง 70,000 บาท
อืม
โห คิดดูเกษตรกรอ่ะ
ค่ะ
2 เดือนได้ผลผลิตแล้วอ่ะ
อา
จะได้กี่ล้านบาทเขาบอกว่าสามารถสร้างรายได้ดีหลังช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวของชาวนาได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ
อืม
อยู่ได้เลยแล้วก็ที่สำคัญค่ะกลายเป็นว่ารายได้ดีกว่าการปลูกข้าวอีกนะ
อืมค่ะ
เกษตรกรในพื้นที่ก็เลยบอกว่าอย่างนั้นน่ะเขาก็เลยหันมาปลูกแตงโมสามารถส่งขายได้อย่างต่อเนื่องเลยแล้วก็ยังมีพื้นที่ข้างเคียงนั้นมาศึกษาเรียนรู้เพื่อทำการปลูกอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นอำเภอสากเหล็กอำเภอเมืองพิจิตรแล้วก็ยังมีอำเภอทับคอด้วยสร้างรายได้ต่อปีเนี่ยอยู่ที่หลายร้อยล้านบาทเลยทีเดียวโอ้โหเกษตรกรกระเป๋าตุงกลับไปเลย
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ลูกหนึ่งเนี่ยกิโลกรัมก็ประมาณ 2-3 กิโลกรัมนะถ้าลูกใหญ่ก็4
อืมๆ
กิโลกรัม
ค่ะ
คิดดูดิกิโลกรัมละ12 บาทขนาดกิโลกรัมละ12 บาทเดี๋ยวเขาไปขายต่ออาจจะมีบวกเพิ่มค่าขนส่งอะไรต่างๆนานาแต่แค่นี้ก็ได้กำไรไร่ละประมาณ
ค่ะ ค่ะ
60,000 ถึง 70,000 บาทแล้วแล้วก็บอกว่าปลูกไม่ยากเลย
อืมค่ะ
ถ้าเกษตรกรคนไหนสนใจที่หลังจากที่ทำนาปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยากปลูกพืชเป็นพืชเศรษฐกิจหมุนเวียนใช้น้ำน้อยก็แนะนำแตงโมนั่นแหละค่ะ
ค่ะ อืมค่ะกำไรงามค่าแรงเท่าไรคนงานเท่าไรจ่ายไม่อั้นนะคะ
ใช่จ่ายไม่อั้นกำไร
<chuckles>
60,000 ถึง 70,000 บาทต่อไร่เลยทีเดียวค่ะ
ค่ะอย่างคุณพึ่งบอกเนาะคือความต้องการของตลาดน่ะดีถ้าพี่น้องเกษตรกรควบคุมคุณภาพได้เตรียมแปลงปลูกนะคะดูแลตั้งแต่ต้นก็
ใช
รับกำไร่ไปเหนาะๆแบบนี้เลยค่ะไปดู
ค่ะ